กราบสบายดีสบายดี FC ทุกท่านทุกคนที่เขาเบิ่งเขาชมช่องป้าเม้าสบายดีตอนเช้าๆทักทายสบายดีอยู่ทุกหม่องทุกบ่อนอยู่ฝั่งไทย สวัสดีเด้อเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณนำ FC ทุกท่านที่เขาเบิ่งเขาชมขอบพระคุณทุกคำคอมเมนต์เนาะ เมื่อคืนนี้ป้าเม้าก็อัดคลิปไปเนาะเรื่อง คิดนำอยู่บ่เศร้านี่ล่ะก็คือครอบครัวบ่าวธีเนาะ ในมื้อนี้เนาะป้าเม้าก็สิได้สานต่อเลย จุดประสงค์ หรือว่าความตั้งใจ ก็อยากช่วยเหลือเพิ่นเนาะ ช่วยเหลือเพิ่นทั้งครอบครัวนั่นแหละอยากให้มีห้องน้ำใช้ อนามัยเนาะแล้วก็ สิได้อัน สะดวกขึ้น สิได้บรรเทาทุกข์เนาะบรรเทาทุกข์ ตอนนี้กำลังเนาะที่เว้านี่ก็กำลังรวบรวมอยู่ถ้ามีทางใดเนาะสะดวกเนาะ FC ทาง ที่มักทั้งครอบครัวบ่าวธีบ่หรือว่ามักป้าเม้าเนาะหรือว่าทางสาวแพงบ่าวแพงเนาะที่ติดตามเบิ่งอยาก ซอยสะดวกทางใดก็ซอยได้เด้อเนาะผู้หาผู้สิบ คิดว่าสามัคคีนี่คือสิบ่ไปไสดอกเนาะ มันก็สินำไปสู่ความสำเร็จ ตามที่เฮาได้อันเฮ็ดมาแต่เก่าเนาะแต่เก่าก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี แต่อันนี้ก็ ไฟกระพริบบ่เนาะ <laughs> อันนี้ก็ปีใหม่สบายดีปีใหม่เคล็ดแรกแหกมานเนาะ ขอให้ FC ทุกท่านให้กำลังใจป้าเม้าในการเข้าเบิ่งเข้าชมเนาะทางท่านใดที่บ่สะดวก ท่านใดที่สะดวกก็ ป้าเม้าก็ยินดีต้อนรับเด้อเนาะผู้เล็กผู้น้อยก็สิได้รวบรวมเงินเป็นทุนเนาะเป็นทุนไปสร้างห้องน้ำ บรรเทา ปลดความทุกข์ให้ ทางครอบครัวบ่าวธีเนาะอยู่พุละ อยู่ทุ่งนาผู้พี่น้องเอ้ยอยู่ป่า เอิ้นว่าอยู่ป่าซะ ความห้วยความห้องไป แต่ว่าดีอยู่อย่างหนึ่งไฟฟ้ามีแล้วเนาะ ไฟฟ้ามีแล้วก็ดีอยู่บ่อนว่า ได้ความสว่างแล้วเนาะแต่ว่า อันนี้เฮาจุดประสงค์ก็คืออยากสร้างห้องน้ำเนาะติดต่อมาทาง Facebook เด้อ Facebook ป้าเม้าเนาะป้าเม้าภาษาไทยเนาะ ติดต่อมาได้ทางเฟซป้าเม้าเด้อภาษาไทยเนาะหรือว่า ทั้งสาวแพงก็ได้ทั้งบ่าวแพงก็ได้เนาะสะดวกทางใดเนาะ สะดวกทางใดก็ ยินดีต้อนรับเบิดเนาะเพราะว่าเราต้องการความช่วยเหลือเนาะ ช่วยเหลือก็อิงตาม ปัจจัยเพิ่นได้เนาะ <laughs> อิงตามน้ำใจเพิ่นเนาะแต่ละท่านแต่ละคนเนาะคันว่าบ่สะดวกก็เข้าเบิ่งเข้าชมแล้วก็ให้กำลังใจเนาะบัดนี้มื้อนี้ป้าเม้าก็สิไปแล้วเด้เนาะ ไปเบิ่งนำกันไปชมนำกันไปทางครอบครัวบ่าวธีพุ่นละสิพาไปป่าอีกออกเมืองหน้าพุ่นละเนาะติดตามเบิ่งเนาะขอบพระคุณล่วงหน้าเด้อคันจังได๋ก็ติดต่อมาทาง Facebook ป้าเม้าเนาะ ผู้เล็กผู้น้อยเนาะบ่ว่ากัน ก็เริ่มต้นเนาะมันสิมีเนาะวัสดุตัวเฮาสิเฮ็ดงามนี่มีโถส้วม มีท่อ PVC เนาะแล้วก็มีเหล็กเนาะ และก็มีปูนมีหินมีทรายเนาะ มีอิฐบล็อกแต่ว่า ท่อนี่เป็นถังเก็บน้ำเสียอยู่หลุมเนาะอันนี้เฮ็ดแบบประหยัดที่สุดเนาะ อิฐบล็อกนี่ก็สิใช้บ่หลายปานใดดอก อันเฉพาะผามันหั้นนะ แต่ว่า งบน่ะ 10,000 ลงมาเนาะคือสิบ่เกินหมื่นดอก 10,000 ลงมาเนาะเพราะว่า เหือแห้งนี่เฮาสิทางครอบครัวเพิ่นสิเฮ็ดเนาะเพิ่นสิเฮ็ดเอง ในใจเพิ่นก็อยากได้อยู่แล้วแต่ว่าบ่มีเงินมีทุนมีฮ้อนเฮ็ดหั้นนะ ไปบัดนี้ป้าเม้าสิพาไปเมือนาเนาะบ่เว้าหลายยายห่างแล้วเนาะมันสิเบิดมันสิเสียเวลาไปเนาะไปนำกัน ขอกำลังใจสวดๆเนาะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อไปเฮาก็สิไปชมทางไร่ทางนาไปพ้อทางครอบครัวเพิ่นพุ่นละ ตอนนี้กำลังเดินทางมา จุดสิแวะลงไปนาบ่าวธีเนาะก็คือ อยู่ ใต้บ้านสาวเขา ป้าเม้าอยากให้ FC ผู้อยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ ทางไกลได้เห็นเนาะแต่บ้านเฮานี่ว้ายก็เห็นแหละเนาะบ้านเฮา <laughs> นี่เป็น ด้านหลังนะเนาะที่แนมเห็นเป็นบ้านเสาเขา บ้านเสาเขาเนาะด้านหลัง ด้านหน้าทางจะไปกับจะเป็นทุ่งนาเนาะทุ่งนาหนาแล้ง ป้าเม้าจะให้เบิ่งเป็นจุดเป็นจุดเนาะ ทางไปนาบ่าวธี ชนบทเนาะชนบทขนาดพ่อแม่เพิ่นไปตั้ง ถิ่นฐานบ่อนอยู่อยู่นาเนาะเพราะว่าอยู่บ้านน่ะ ป้าเม้าไปรีวิวให้เบิ่งแล้วเนาะ บ่มีที่ดินปลูกกินเลยมีแต่ที่ดิน แต่อยู่ในบ้านหั้นเพิ่นก็เลยมาอยู่นาเนาะสิได้อันบ่อนปลูกอยู่ปลูกกินหั้นนะ บัดนี้ก็ ไปเบิ่งจุดด้านหน้าเนาะเบิ่งเป็นจุดๆไป ป้าเม้าจะให้เบิ่งเป็นช่วงๆไปเนาะอันนี้ทางเมื่อ ทางไปนาที่เห็นสายดำๆเป็นสายไฟเนาะสายไฟฟ้าต่อจากหมู่บ้าน บ้านน้ำมงน้อยก็คือคุ้มบ้านเสาเขาอะไรเนาะ บ้านเสาเขาบ้านบ่าวแพงแต่ว่าบ้านบ่าวแค่บ่าวแพงนี่ <laughs> อยู่ทางพูนเนาะอยู่ทางนั้น อยู่ทางท้ายบ้านพูนเนาะ ทางไปนาหอยปัง ก็ไปไกลเติบ นี่ก็ใส่งบหลายเด้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเป็นลูกสาวเพิ่นที่ว่าหาเงินมาเอาไฟเข้านี่ก็บ่ธรรมดา เพราะว่ามันใส่งบนี่ อันมันไกลเด้ มันไกลจากหมู่บ้านอันสาวเขาลงมานี่ ไกลเติบ นี่เป็นบริเวณอันนาสาวเขา นี่ติดอยู่นี่เนาะ ติดกับเสาไฟนี่นาสาวเขา นาสาวเขา แล้วก็เป็นนาอันป้าของน้อง อันน้องพี่สังละดื้อๆ นะ <laughs> น้องคำพอง เป็นนาอันป้าน้องคำพองนี่ติดกันกับนาสาวเขานี่พู้นแหละ ลงไปฮอดห้วย ห้วยน้อยเนาะ หรือว่าห้วยหินลาด เขาเจ้าเอิ้นห้วยหินลาดเนาะ ห้วยนี่ก็สิยาวไปฮอดนาสาวหลัง นาสาวหลังที่ป้าเม้าเคยมาถ่ายคลิปตอนนั้นเนาะ ตอนเกี่ยวข้าวหั้น ก็สิพู้นแหละ โง่ลงไปพู้น ไปใส่ห้วยโมงพู้นละ ห้วยนี่เนาะ สิยาวไปฮอดห้วยโมงพู้น ปากห้วยหินลาดก็สิต่อกันกับอันชลประทานหรือว่าฝายน้ำล้นบ้านนาโมง โตมันขาดนั่นแหละพี่น้องเนาะ เนี่ย คันผู้ใดเป็น FC ติดตามตั้งแต่ต้นเพิ่นก็สิฮู้เบิดนั่นแหละ ป้าเม้าเว้านี่นึกภาพออกเลย อ้าว บัดนี้ป้าเม้าก็สิให้เบิ่งเป็นจุดๆ แล้ว แล้วก็สิพู้นไปพ้อกันอยู่นาเลยเนาะ จุดที่ป้าเม้ามาฮอดนี่เป็นจุดที่ 3 จุดที่ 3 นี่ฮอดนาแล้วเนาะ ขวมห้วยหินลาดมาแล้ว อันนี้เพิ่นเอิ้นห้วยหินลาด นี่ ขวมห้วยมาแล้ว แต่เป็นหน้าแล้งนี่ก็ไคอยู่เนาะ แต่เป็นหน้าฝนนี่ลำบากแฮง บ่ให้ได้ย่างมาพู้นแหละ ป้าเม้า ป้าเม้าบ่กล้าขี่ จอดรถไว้ นี่มาฮอดบริเวณนาเนาะ นาของอันพ่อแม่บ่าวธีหั้นละเนาะ ก็เพิ่นสิมาอยู่นาน่ะ หนึ่งมามีบ่อนปลูกกิน ปลูกผักปลูกหยังก็ได้หั้นนะ สองมาละมีสระน้ำ มันสามารถเลี้ยงปลาได้หั้นนะ มีอยู่มีกินว่าซั่นซะเนาะ ถึงบ่อนอยู่เฮาสิบ่ใหญ่บ่หรูบ่หรา แต่ว่าก็มีพอได้อยู่ได้กิน แต่ว่าป้าเม้าเข้ามานี่จุดประสงค์กะมาซอยเพิ่มเติมสิ่งที่มันขาดเนาะ จุดประสงค์นะเนาะ อยากเพิ่มเติมอันที่มันขาดคือห้องน้ำเนาะ กะ FC เพิ่นกะ ผู้ใหญ่เพิ่นกะ ทั้งอัน FC ทั้ง USA เนาะ เพิ่นติดต่อมา แต่ว่าอันเป็นภาษาอังกฤษ เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ฮู้จักเฟซป้าเม้า อันคันผู้ใดเนาะ ท่านผู้ใดอันพอสิสื่อสารหรือว่าประสานได้ FC ท่านใดพอสิประสานงานได้ให้ป้าเม้าก็ประสานแหน่เด้อเนาะ เพิ่นว่า บ่จักเฟซบุ๊กป้าเม้าเพิ่นว่า เพราะว่าเพิ่นเป็นแต่ภาษาอังกฤษ เพิ่นบ่เป็นภาษาลาว แล้วก็บ่เป็นภาษาไทยเพิ่นว่า เพิ่นเป็นแต่ภาษาอังกฤษเนาะ ก็ FC ท่านใดพอสิแบบมีความสามารถสูงหั้นนะเนาะ มีความรู้สูงเนาะ ก็สื่อสารให้ป้าเม้าแหน่เด้อเนาะ ป้าเม้าก็ปูๆ ปลาๆ เนาะ ต้องเพิ่ง FC นำกันแล้วแหละเนาะ ต้องเพิ่งท่านผู้ใหญ่แล้วล่ะ เพิ่นว่าเพิ่นอยากซอย แต่เพิ่นบ่จักทางสิติดต่อมาเพิ่นว่าเนาะ ก็ช่วยป้าเม้าแหน่เนาะ ถ้าท่านใดพอซอยได้เนาะ ก็ซอยกันแหน่เนาะ ซอยๆ กันไป อ้าว เคสแรกแหกหมานปีใหม่ ปี 2567 หรือว่าปี 2024 เซาอัน หากะก้าวเข้ามานี่เนาะ สิสำเร็จอยู่บ่เนาะ ห้องน้ำเนาะ ติดตามลุ้นติดตามเบิ่งนำกัน ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ ว่าสิพอได้อยู่บ่ สิสำเร็จอยู่บ่เนาะ เอา บัดนี้ไปทางครอบครัวเพิ่นเนาะ มาฮอดแล้วก็ไปเบิ่งทางครอบครัวเพิ่นว่าไผอยู่แน่ อ่ะ มาฮอดเถียงนาแล้ว มาฮอดเถียงไฮ่เถียงนาแล้ว ไปไหนกันหมดแล้ว ไปไหนกันหมดแล้ว
ไปดีนะ
อ้าย อยู่นี่นี่เอง เอ้า เอ้า
โอ้ย
บี
เอ้า สบายดี
สบายดี
ปะเอาข้าวกะซ้ำเลยติ
ห้วย กัดเอาไว้นอกกะคานเลาะ บี
คือได้บ่เล่นคักแท้ เพิ่นอยากมานำอีกแล้ว อยากมานำอีกแล้ว โอ้ย บืนใส่ข่อยเลยติ
บี สบายดีไหมพี่น้อง
จ๊ะเอ จ๊ะเอ
โอ้ย อีอันนี้เนาะ
ตาตีอีหลีแท้นี่นะ คิ้วคือโก่งงามแท้ เบย เบย เอ้ย เพิ่นอยากมา
บี บี
เพิ่นอยากมานำ
ไป
บี
กะยา กะยา คือตุ เออ มันเนาะ ฉีดยาลืม ฉีดยาคุม
บี วนใด
เนียง เฮ็ดหยังเนียง
หยาบ
ทำอะไรกันอยู่ หากะมาติ หากะมาแต่บ้านบ่
มาแต่เช้าพุ้น
มาแต่เช้าพุ้น
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มาแต่เช้าพุ้น
มาแต่เช้า หนาว เริ่มหนาวมาอีกแล้ว
แม่น เย็นๆ ห้วย เอื้อยก็หดผัก ตื่นมาใส่เสื้อกันหนาวแต่เช้าพุ้น อากาศดีเด้ เอื้อยว่าพอดีส่ำนี่
พอดี บ่หนาวบ่ฮ้อนเนาะ
เออ พอดีแล้วส่ำนี่ คันฮ้อนหลายก็บ่ม่วน
เพิ่นไปจังหัน
ไผ
ต้องมีจังว่าหดช่วย
เออ เพิ่นเข้าเมือจำหันบ่ โอ้
มอร์นิ่งผัดออกมา ผัดไปกินข้าว ไปส่งพ่อ
เขาไปซุ่มน่ะบ่ ไปส่งพ่อหากะมาบ่
น่าจะมา
อากาศดีแท้มินิ้งเอ้ย
อากาศดีพอดีเย็นๆพอดี
คักอะลีว่ะ
บ่ฮ้อนบ่หนาว
โอ้ยเย็นสบาย
พอดีคักเลยจำ
คักแล้วซ้ำนี่ คักอะลีมามื้อน่ะก็คักอะลีเสียแต่บ่มีห้องน้ำยังวะ คิดนำอยู่ คิดนำอยู่อยากให้ได้ห้องน้ำ
อยู่ใกล้อันนี้บ่ทันมีงบ
อยาก <laughs> อยากได้บ่มีงบ <laughs> อยากได้ห้องน้ำหากบ่มีงบ
อยากได้ยังบ่มีงบหน่อยหลาย
โอ้ยป้าออกมาหน้าก็ม่วนแล้วเสียแต่บ่มีห้องน้ำเฮ้ย
บ่มีแล้ว
บรรยากาศดีก็ดอนั่งปิ้งปลาแซ่บเนาะ
ไปนะ
เนาะเสียแต่บ่มีห้องน้ำ หน้าพ้นแห่งสิในแล้วแห่งลำบาก
ยากยากเลย
โอ้ยหน้าพ้นบ่ยังไง
เวลาฝนตก
เอ้ยจนอยากให้เพิ่นได้บ่มีห้องน้ำนะ โอ้ยสิบ่เฮ็ดหยังว่าสิเอาห้องน้ำมีหยังแต่ยาว่ะ บ่นอนพอได้นอนก็ยาขอให้มีห้องน้ำว่าตะกี้
แม่นอยู่
ไปมีแต่ไปขออันเข้าห้องน้ำน้ำอะไรอะไรแล้วพอได้ก่อน
เออ
บ่ได้เข้าป่าได้เฮาน่ะหน้าฝนน่ะมีแต่ไปเข้าน้ำอา <laughs> บ่จักยุงบ่จักขุดโอ้ยนึก
ฝนจะตกก็ฝนว่า
ฝนตกบ่ขุดลงไปผันน้ำออกบ่อบัวโอ้ยยุงก็พอยุง ย่านคนเห็นก้นกับพวกนั้นโอ้ย
บ่ไหวยังว่าบ่มี
บ่ไหวบ่ไหวลำบากแฮง
ง่อยทองมีมันตื่นมาเลยสิไปถ่ายก็อดซะก่อนมาฉันเมื่อบ้าน
บ่มีห้องน้ำ บ่เฮ้ย บ่
เมื่อเข้าห้องน้ำบ่
บ่เฮ้ยบ่ เพิ่นอยากมาน้ำเฮาบ่ได้ฮะ
ห่วยบ่เมื่อได้ว่าอยู่แถวนี้มันบ่มีห้องน้ำ
เอาคลิปนี้ก็เบิ่งยาวๆแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้เบิ่งยาวๆแล้วพอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข
สบายด
สบายดีี